มีคำเตือนจากกรมอุตุนะครับว่าวันที่ 5 กรกฎาคม 67 ฝนตกเกือบทั่วทั้งประเทศไทยเลยครับ 50 กว่าจังหวัด มีจังหวัดไหนบ้างมาดูกันนะครับ เริ่มจากภาคเหนือก่อนครับ มีแม่ฮ่องสอน พะเยา ตาก เชียงใหม่ น่าน พิษณุโลก ลำปาง แพร่ พิจิตร เชียงราย อุตรดิตถ์ และเพชรบูรณ์ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะตกครอบคลุมแบบทั้งจังหวัดนะครับ บางจังหวัดอาจจะตกเพียงแค่บางตำบลหรือว่าบางอำเภอเท่านั้นครับ ส่วนกรุงเทพมหานครกับปริมณฑลจะตกมากหน่อย80%ของพื้นที่นะครับ ภาคกลางบ้างครับ มีนครสวรรค์ กาญจนบุรี สมุทรสงคราม อุทัยธานี อยุธยา สมุทรสาคร ลพบุรี ราชบุรี สระบุรี และนครปฐมครับ มาดูทางภาคอีสานกันต่อนะครับ มีหนองคาย หนองบัวลำพู ชัยภูมิ บึงกาฬ อุดรธานี ขอนแก่น สกลนคร นครพนม โคราช เลย และมุกดาหาร ส่วนภาคตะวันออกครับ มีตกหนักๆก็คือชลบุรี จันทบุรี ตราด ขณะเดียวกันก็มีบางพื้นที่ตกลดลงมานะครับ อย่างนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรากับระยอง แล้วก็ภาคใต้ครับ ตกประมาณ 60-70% ของพื้นที่ มีเพชรบุรี ปัตตานี ภูเก็ต ประจวบคีรีขันธ์ ยะลา กระบี่ ชุมพร นราธิวาส ตรัง สุราษฎร์ธานี ระนอง สตูล นครศรีธรรมราช และพังงาครับ ว่าแต่ว่าทุกท่านอยู่จุดไหนจังหวัดไหนกันบ้างครับ มีฝนตกลงมามากน้อยขนาดไหน บอกเล่าแลกเปลี่ยนเข้ามาได้ในคอมเมนต์เลยนะครับ